หอมจริง อยากให้กล้องมีจมูก ทุกคนจะได้กลิ่นไปพร้อมๆกัน เมนูข้าวขยำปูนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นเมนูพรีเมียมสุดโปรดของเชฟนั่นเองนะฮะเพราะว่าเราจะได้กินเนื้อปูสดๆนะครับ อร่อยมากๆ เน้นคุณภาพของวัตถุดิบเสิร์ฟปูขนาดนี้นะ รับรอง ต้อง love อย่างแน่นอนนะฮะอ่ะเริ่มกันเลยนะครับ ถ้าเราได้เนื้อปูแบบแกะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ในตู้เย็นเนี่ยให้เพื่อนๆนำมา นึ่งซะหน่อยนะครับ ใช้วิธีการนึ่งแบบนี้ง่ายๆนะครับ หรือว่าจะใช้ซึ้งก็ได้นะครับ ให้เขาคลายความเย็นแล้วก็เหมือนแบบ ฆ่ากลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ออกไปนะฮะแต่ว่าถ้าเราได้ปูมาสดๆมานึ่งเองแกะเนื้อเองอุณหภูมิห้องไม่จำเป็นต้องทำขบวนการนี้เลยเนาะเพราะว่าเนื้อปูจะได้คงความหวานอย่างเต็มที่นั่นเองนะมีไข่ปูด้วยอ่ะ โอ้ my god น่ากิน จากนั้นนะเดี๋ยวรอเวลานำไปนึ่งครับให้เขาคลายความเย็นเท่านั้นเอง ขั้นตอนต่อไปนะครับข้าวขยำปูจะแบบแซ่บซีดจัดจ้านถูกปากเราชาวไทยเนี่ยต้องมีน้ำจิ้มพริกเกลือหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับอ่ะจะอร่อยได้บอกทุกคนเลยนะครับว่าเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพนะเครื่องสมุนไพรที่ใส่อ่ะอย่ายั้งกระเทียมไทยรากผักชีจัดไปให้ความหอมพริกนะครับสำคัญมากๆให้ทั้งความเผ็ดความหอมเลือกพริกเป็นพริกขี้หนูสวน เคล็ดลับในการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดให้อร่อยเด็ดกลมกล่อมนะฮะนั่นก็คือน้ำปลาแท้นั่นเองนะครับวันนี้เชฟนั่นแนะนำเลยนะฮะสิ่งนี้คือน้ำปลาพรีเมียมปลาหมึกโกจากสควิดแบรนด์นั่นเองนะฮะบอกเลยว่าเขาผลิตจากหัวน้ำปลาแท้ๆนะฮะหมักจากปลาแองโชวี 100% เลยที่สำคัญนะกระบวนการหมักเนี่ยเป็นกระบวนการทางธรรมชาตินะไม่ได้ผสมผงชูรสน้ำตาลวัตถุกันเสียรับรองเลยด้วยว่าดีต่อสุขภาพและกลิ่นหอมมากๆอย่างแน่นอนนะฮะ ตามนั้นหอมจริงๆประมาณนี้จากนั้นนะครับน้ำมะนาวคั้นสดๆนะบอกทุกคนว่าจำเป็นมากน้ำปลาแท้ย่อมคู่กับน้ำมะนาวคั้นสดเท่านั้น ใส่ไป หอมจริง นี่แหละเสน่ห์ไทยบอกเลยครับว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่อยากให้กล้องมีจมูก ทุกคนจะได้กลิ่นไปพร้อมๆกันนี่เลยฮะมีความข้นคลากแบบนี้เลยนะ นี่โอ้โห เราตักใส่ถ้วยไว้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะ ขยำปูกับข้าวแล้วก็เราจะเสิร์ฟเลยกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะนึ่งปู นี่ผมให้แค่1 นาทีพอ สวยๆสวยๆนะ นึ่งปูเสร็จแล้วนะครับเอาปูออกมาเราจะซอยสมุนไพรสดๆใหม่ๆตอนนี้เลยไม่ซอยค้างหอมแดงซอยนะครับมีใบมะกรูดซอย จากนั้นเนี่ยต้นหอมผักชีเพื่อนๆซอยใส่ไปได้เลยนะครับข่าคั่วนั่นเองแล้วไปโขลกเนาะมันจะได้ข่าคั่วฝอยๆแบบนี้นะฮะเราจะแบ่งขั้นตอนการขยำเป็น2ขั้นตอนด้วยกันขั้นตอนแรกก็คือขยำส่วนผสมอันแรกให้เข้ากันก่อนนะ เมื่อขยำส่วนผสมพอเข้ากันนะครับเราจะใส่น้ำปลาแท้ปลาหมึกโกลงไปด้วยนะฮะซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยให้เพื่อนๆชิมรสไปด้วยเอาให้ได้กลิ่นของน้ำปลาหอมๆแล้วก็แบบรสชาติเค็มอ่อนๆที่เพื่อนๆชอบนะ คลุกเสร็จแล้วนะบอกทุกคนเลยว่าให้ทำที่ต่อที่คลุกแล้วจัดเสิร์ฟกินทันทีขณะที่ข้าวยังอุ่นนะ เด็ดจัดจานดีครับรออะไร ถึงเวลามายืนยันความอร่อยนะครับเราก็จะต้องเอาข้าวคลุกปูของเราขยำปูของเรานะมาใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับแบบนี้เลยนะฮะ เรื่องความหอมนี่เด็ดก่อนเด็ดมาอย่างแรก อร่อยมาก มันมีความแบบเนื้อปูเต็มปากเต็มคำสมุนไพรหอมๆรสชาติจี๊ดๆแบบจัดจ้านสไตล์เราเนาะแล้วก็แบบทุกคำนะครับถูกคลุกมาแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อได้เลยว่ามันจะอร่อยตั้งแต่คำแรกยันคำสุดท้ายหมดจานนั่นเองนะเพื่อนๆนะครับที่ดูแล้วนะผมบอกเลยว่าถ้าใครสนใจน้ำปลาพรีเมียมปลาหมึกโกจากสควิดแบรนด์นะครับหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านค้าชั้นนำใกล้บ้านเพื่อนๆแล้วนะฮะแต่ถ้าใครอยากจะส่งออนไลน์มาถึงบ้านเลยนะครับ Shopee Lazada Squid Brand Official Shop นะสามารถที่จะจัดส่งถึงบ้านได้เช่นกันเมนูนี้นะฮะเป็นเมนูง่ายๆที่ต้องการแค่วัตถุดิบที่มีคุณภาพรับรองอร่อยแน่นอนผมทำได้คุณก็ทำได้ Cook it yourself นะครับ